สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแม่จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับบ้าน เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำว่าบ้านหมายถึงอะไร ใช่แล้วค่ะ บ้านก็คือที่อยู่อาศัยของเรานั่นเอง ที่เราพักอาศัยอยู่เป็นประจำนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาเด็กไปดูลักษณะบ้านกัน แบบนี้คือบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ เป็นบ้านของคุณแม่เองลักษณะมีสี่ชั้นนะคะ บ้านคุณแม่จะเป็นแบบทาวน์เฮาส์ ต่อไปแบบนี้คือบ้านไม้ บ้านเด็กๆเป็นแบบนี้ไหมคะ บางคนก็เป็นบ้านไม้ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป อ่า เป็นบ้านเดี่ยว โห บ้านเดี่ยวกว้างมากเลย สวยมากเลย บ้านเด็กๆเป็นแบบนี้ไหมคะ โอ้ คุณแม่เห็นมีคนยกมือด้วย ต่อไป อ่า สูงๆ อะไรคะ เขาเรียกว่าคอนโด เด็กหลายคนอยู่คอนโดใช่ไหมคะ อ่า คุณแม่เห็นแล้วนะว่ายกมือด้วยว่าอยู่บ้านคอนโด นี่คือลักษณะบ้านนะคะ อ่ะ ทีนี้เรารู้จักลักษณะบ้านแล้ว คุณแม่ก็จะพาเด็กๆมารู้ภายในบ้านว่าภายในบ้านจะมีห้องอะไรบ้างใช่ไหมคะ แต่ละห้องก็จะมีอุปกรณ์ในห้องนะคะ เด็กๆเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะนะคะว่าบ้านหนึ่งหลังจะมีห้องอะไรบ้าง เริ่มข้างล่างก่อน อันนี้คุณแม่ทำเป็นโมเดลนะคะ จะเป็นสองชั้น เป็นบ้านสองชั้น อ่ะมาดูชั้นแรกก่อนเลย ตรงนี้ นี่นะคะ เขาเรียกว่าห้องอะไรเอ่ย ห้องรับแขก ใช่แล้วค่ะ ห้องรับแขกแล้วก็จะมีอะไรคะ ถูกต้อง มีโซฟา มีทีวี แล้วก็มีตู้อ่านหนังสือ อันนี้ไว้สำหรับรับแขกเวลาเพื่อนมาหาที่บ้านใช่ไหมคะ อ่า มาห้องต่อไปเลย ห้องอะไรคะ ห้องครัว ที่บ้านเด็กๆก็มีใช่ไหมคะ ห้องครัวไว้ทำอะไรนะ ใช่แล้ว คุณ คุณแม่เอาไว้ทำกับข้าวให้เด็กๆทานใช่ไหมคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัวบางบ้านก็เป็นห้องรับประทานอาหารด้วย ห้องครัวก็จะมีตู้เย็น เตาแก๊สนะคะ เครื่องทำกับข้าวต่างๆ ต่อไปขึ้นมาชั้น ชั้นบน ชั้นบน นี่เดินมาชั้นบนก็คือห้อง ห้องน้ำนั่นเองนะคะ ห้องน้ำก็จะมีชักโครก มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีอ่างล้างมือด้วยใช่ไหมคะ ห้องน้ำเอาไว้ทำอะไร แน่ๆ ตอบคุณแม่มาแล้ว บอกว่าเอาไว้อาบน้ำนะคะ เก่งมาก ต่อไปถัดมา มีสองห้องเลย เขาเรียกว่าห้องนอน ห้องนอนก็คือให้เราไว้นอนพักผ่อนตอนกลางคืนใช่ไหมคะ ห้องนอนก็จะมีเตียงนอน มีหมอนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีนาฬิกาปลุกด้วย แล้วก็จะมีตู้ด้วย แล้วแต่ว่าห้องนอนของใครจะเป็นยังไงนะคะ นี่แหละค่ะ คือ ห้องต่างๆภายในบ้านของเรา แต่บ้านเด็กๆบางคนอาจจะมีไม่ครบใช่ไหมคะ แต่ส่วนมากก็จะมีห้องครัว ห้องน้ำ และก็ห้องนอนใช่ไหมคะ แต่บางบ้านก็จะมีห้องรับแขกด้วย แล้วก็แต่ทุกบ้านเลยจะต้องมีห้องน้ำใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ส่วนมากบ้านของเด็กๆจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าลักษณะของบ้านของเด็กๆจะแตกต่างกันไปนะคะ ค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เด็กรู้จักลักษณะของห้องในบ้านแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆก็ต้องรู้จักที่ตั้งของบ้านตัวเองด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่นครูแม่เนี่ย ครูแม่พักอยู่ลาดพร้าวหกสิบสาม บ้านครูแม่ก็จะเป็น สี่ชั้นใช่ไหมคะ แล้วก็หน้าบ้านครูแม่ก็จะเป็นมีเซเว่นอยู่ด้วย ทีนี้ครูแม่ก็วาดภาพออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นบ้านครูแม่นะคะ แล้วก็ออกไปข้างหน้าก็จะเป็นซอยลาดพร้าวหกสิบสาม แล้วก็จะมีเซเว่นอยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้ครูแม่วาดเองเลยนะคะ ทีนี้ครูแม่อยากให้เด็กๆวาดภาพบ้านของเด็กๆ และบอกตำแหน่งที่ตั้งด้วยนะคะ เช่น เด็กบางคนบอกว่าที่บ้านหนูอยู่ซอยโชคชัยสี่ ซอยหนึ่ง แล้วหน้าบ้านมีร้านขายเต้าหู้ ก็วาดบ้านตัวเองแล้วก็ขายเต้าหู้นะคะ หรือบางคนบอกว่าอยู่บ้านตัวเอง อยู่ตรงลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด แล้วซอยเดินออกไปหน่อยนึงก็จะเจอ โลตัสแบบนี้ค่ะนะคะ เด็กๆลองวาดแล้วก็ส่งมาให้คุณแม่ดูนะคะ เด็กๆวาดไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยวาดนะคะ แล้วส่งคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูปผลงานมาให้คุณครูแม่ดูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณครูแม่รอชมอยู่ค่ะ